Imperial Cult หรือที่ถูกเรียกได้อีกอย่างว่า Cult Imperialist ตามในภาษาไฮโกธิก มันเป็นเหมือนลัทธิศาสนาประจำชาติของกองกำลัง Imperium of Man โดยเหล่าผู้ที่เชื่อมั่นในลัทธินี้จะอุทิศตนทุกอย่างเพื่อการบูชาองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ ในฐานะที่พระองค์คือองค์เทพา ผู้เสด็จขึ้นสู่สวรรคาลัย และผู้ที่ช่วยกอบกู้มวลมนุษยชาติ ในบรรดาผู้ที่เชื่อมั่นในคำสอนของลัทธินี้ จะถือว่าองค์จักรพรรดิยังคงดำรงอยู่เป็นสื่อทางจิตวิญญาณ และเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงเพียงพระองค์เดียวของมวลมนุษยชาติทั้งมวล โดยลัทธิ Imperial Cult ถูกนำโดยองค์กรศาสนาของจักรวรรดิอย่าง Adeptus Ministorum หรือที่ถูกเรียกอีกอย่างว่าองค์กร Ecclesiarchy ซึ่งพวกเขาจะเป็นเหล่านักบวชที่อุทิศตนเพื่อเผยแพร่วจนะขององค์จักรพรรดิ โดยลัทธินี้ยังมีแบ่งแยกย่อยไปอีกมากมาย แต่ส่วนใหญ่แล้วลัทธิย่อยเหล่านี้ก็มักจะได้รับการยินยอมจากนักบวชของ Ecclesiarchy แต่ว่าลัทธิทั้งหมดนี้ยังคงมีแกนกลางสำคัญแบบเดียวกัน คือการสร้างรูปแบบคุณค่าของจักรวรรดิและการบูชาองค์จักรพรรดิทั้งการสอนให้จงรักภักดีต่อเหล่า High Lords of Terra และปฏิบัติตามคำสั่งขององค์กร Adeptus Terra ทั้งมวล และทั้งหมดที่ทำลงไป เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ขององค์จักรพรรดิ โดยในปีศตวรรษที่ 41 ลัทธิ Imperial Cult ก็ได้ขึ้นมามีอำนาจ และมีอิทธิพลทางการเมืองภายใน อย่างที่ไม่มีใครขึ้นมาเทียบเคียงได้ และพวกนอกรีตจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงและอำมหิต ลัทธินี้ได้เติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นศาสนาประจำชาติ มันเป็นเหมือนกาวที่คอยเชื่อมโยงกัน ระหว่างมนุษยชาติหรือประชาชน กับการรับใช้อิมพีเรียมและองค์จักรพรรดิ หลักการของมันได้รวมความเชื่อเอาไว้มากมาย อย่างการที่พวกเขาได้เชื่อว่ามนุษยชาติทั้งหมดจำต้องเข้าร่วมกับอิมพีเรียม ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในกาแล็กซี รวมถึงการสร้างความรู้สึกจงเกลียดจงชัง ต่อสายพันธุ์ต่างดาวต่างๆ การสร้างความตระหนักรู้ว่าการมีอยู่ของพลังไซคิก ไม่ใช่เรื่องที่จะได้รับการอนุญาต และจะถือว่าเป็นภัยได้ การกลายพันธุ์ใดๆก็ตามของมนุษย์นั้นจำต้องถูกควบคุม หรือไม่ก็กำจัดทิ้งให้สิ้นซาก โดยหลักการของลัทธินี้มีต้นกำเนิดจากสิ่งต่างๆ ที่องค์จักรพรรดิทรงเคยสั่งสอน และได้ทำการตรัสเอาไว้ในช่วงสงคราม The Great Crusade แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ได้เพิกเฉยต่อคำสอนพื้นฐานที่สุดของพระองค์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงว่า พระองค์ไม่ใช่พระเจ้า และเผ่าพันธุ์มนุษย์ควรออกห่าง และละทิ้งความเชื่อทางไสยศาสตร์ รวมถึงศาสนาที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนในแง่ลัทธิเหล่ามนุษย์ควรจะเชื่อในเหตุผลนิยมทางวิทยาศาสตร์ และละทิ้งคำว่าพระเจ้าทิ้งไป แต่ว่าในทางกลับกัน การสร้างลัทธินี้ขึ้นมา มันก็มีข้อดีในตัวของมันเอง เนื่องจากการดำรงอยู่ของพวกเคออสและพลังไซคิกโดยธรรมชาติจากวาร์ปได้ทำให้ลัทธิเหล่านี้ที่คอยชี้นำมวลมนุษย์ได้กลายเป็นเหมือนเกราะกำบังอันทรงพลัง จากอันตรายของการถูกล่อลวง ประวัติ ในขณะที่พลเมืองของ Imperium ต่างเชื่อกันว่าองค์จักรพรรดิได้ถูกเคารพมาโดยตลอดในฐานะของเทพเจ้าอมตะ และทรงเป็นเหมือนอำนาจทุกอย่างของมนุษยชาติตลอดประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์ แต่ว่าเหล่านักประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิและเหล่า Battle Brother แห่ง Space Marine Chapter ต่างรู้กันดีว่าความจริงอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป ในช่วงต้นของสงคราม The Great Crusade จักรวรรดิของมนุษย์นั้นได้แตกต่างจากในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ในช่วงนั้นพวกเขาไม่มีองค์กรคริสเตียชีไม่มีแม้แต่โบสถ์ประจำเมือง และความเลื่อมใสต่อองค์จักรพรรดิจะอยู่ในรูปแบบของลัทธิรูปแบบหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อ Lectitio Divinitatus แน่นอนว่าองค์จักรพรรดิไม่ได้พอใจกับมัน และประณามมันเสียด้วยซ้ำ โดยหลักคำสอนอย่างเป็นทางการของจักรวรรดิจะถูกรู้จักกันในชื่อ Imperial Truth ซึ่งกล่าวเอาไว้ว่า องค์จักรพรรดิคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง เป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมของมวลมนุษยชาติ และเป็นศูนย์รวมทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของมนุษย์ แต่ไม่ว่าพระองค์จะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม พระองค์ก็ยังคงเป็นเพียงแค่มนุษย์ แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างสงคราม The Great Crusade พลเมืองของจักรวรรดิบางส่วนได้พบว่า แสงสว่างของการมีเหตุผล และความเป็นจริงที่องค์จักรพรรดิได้มอบให้ มันยังไม่เพียงพอในการตอบสนองทางจิตวิทยาขั้นพื้นฐานของมนุษย์ จากภัยคุกคามเหนือธรรมชาติในจักรวาลแห่งนี้ พวกเขาจึงพยายามหันไปสักการะองค์จักรพรรดิแทนที่จะนับถือการมีเหตุผลและความเป็นจริงแทน เพื่อตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณของพวกเขาทำให้ลัทธิศาสนาต่างๆ เริ่มปรากฏตัวขึ้น ตั้งแต่ในช่วงสงคราม The Great Crusade เสียด้วยซ้ำ และมันปรากฏไปทั่ว Imperium โดยมีจุดประสงค์เพื่อบูชาองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ และในแต่ละลัทธิก็จะมีหลักคำสอนและความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และจำนวนลัทธิเหล่านี้ก็ได้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นอย่างมาก ภายหลังจากการเสียสละครั้งสุดท้ายขององค์จักรพรรดิเพื่อช่วยมนุษยชาติจาก War Master Horus ในช่วงสงคราม Horus Heresy และการที่พระองค์ต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ พวกเขาก็ได้ยกย่องสิ่งนี้ว่าพระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งเป็นถิ่นแรกเริ่มของพระองค์ และมันเป็นการกลับคืนสู่ความเป็นพระเจ้าโดยสมบูรณ์ ลัทธิจำนวนมากมายมหาศาลเหล่านี้ ก็ได้ค่อยๆจางหายไป จากการที่ถูกลัทธิที่เจริญรุ่งเรืองกว่าเข้าดูดกลืน โดยลัทธิที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น จะทำการเผยแพร่ลัทธิของตนเองไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆด้วย โดยลัทธิที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงแรกๆจะมีชื่อว่า Temple of the Savior Emperor ลัทธินี้มีข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าลัทธิอื่นๆ ตรงที่พวกเขาก่อกำเนิดขึ้นบนดาวเทอรา ดาวศูนย์กลางของจักรวรรดิมนุษย์ และผู้นำของลัทธินี้ก็ยังได้รับความเคารพจากเจ้าหน้าที่ของกองทัพในจักรวรรดิจากการที่เขาเคยออกมาต่อสู้ในช่วงสงคราม Siege of Terra หรือก็คือในช่วงที่ War Master Horus ได้ทำการเข้าปิดล้อมดาวเทอร่านั่นเอง ผู้นำลัทธิคนนี้ได้ตั้งชื่อให้แก่ตนเองใหม่ว่าฟาติลิคัส และเริ่มเทศนาคำสอนของเขา ที่เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์จักรพรรดิให้แก่ใครก็ตามที่ทำการรับฟังคำเทศนาของเขาได้เริ่มก่อร่างความศรัทธาในตัวผู้รับฟังจนมันได้แพร่กระจายไปยังหมู่สมาชิกของกองทัพจักรวรรดิและกองเรือ Imperialist มันได้แพร่กระจายเข้าไปยังอารักษ์ผู้ต่ำต้อยไปจนถึงผู้บริหารชั้นรองขององค์กร Imperial Administration องค์กรบริหารจัดการส่วนราชการและธุรการของจักรวรรดิมนุษย์ บุคคลเหล่านี้ได้เริ่มเผยแพร่ศรัทธาของตนเองให้แก่บุคคลอื่น จนในช่วงที่ฟาติลิคัสได้เสียชีวิตลงในวัย 120 ปี ผู้ติดตามลัทธินี้ก็มีจำนวนมากมายกว่าพันล้านคนไปแล้ว ลัทธิ Temple of the Savior Emperor เป็นเหมือนผู้เผยแพร่ข้อความแห่งความหวัง และทำให้มนุษย์กลับมารวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้ง ผ่านความศรัทธาที่มีร่วมกัน ลัทธิของพวกเขาได้เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ จนในช่วงต้นศตวรรษที่ 32 ประชากร 2 ใน 3 ของ Imperium ก็ได้ปฏิบัติตามคำสอนของลัทธินี้ไปแล้ว เว้นแต่เหล่า Space Marine ที่ไม่ยอมรับความศักดิ์สิทธิ์ขององค์จักรพรรดิในรูปแบบนี้ และยังคงเชื่อถึงความฝันที่องค์จักรพรรดิได้วาดฝันเอาไว้ ส่วนเหล่า Adeptus Mechanicus ก็ได้เริ่มมีรูปแบบการบูชาเป็นของตนเอง ภายใต้ลัทธิเขา Mechanicus ลัทธิ Temple of the Savior Emperor ได้เริ่มมีความสำคัญ มีอิทธิพล และเต็มไปด้วยอำนาจที่มากมายกว่าลัทธิอื่นๆในจักรวรรดิ จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านมาสักพัก พวกเขาก็ได้รับการยอมรับให้กลายเป็นศาสนาประจำชาติอย่างเป็นทางการของ Imperium และได้รับมอบชื่อองค์กรอย่างเป็นทางการว่า Adeptus Ministorum ซึ่งสามารถเรียกพวกเขาอย่างไม่เป็นทางการได้ว่า Ecclesiarchy พวกเขาได้ถูกผนวกรวมเข้ากับรัฐบาล Adeptus Terra อย่างเป็นทางการ ภายหลังจากที่เหล่า High Lords of Terra ได้เริ่มตระหนักว่าศาสนาจะมีประโยชน์มากเพียงใด ในการปกป้องในการรวมตัวกันเป็นหนึ่ง และในการเติมพลังในจิตใจให้แก่พลเมืองของ Imperium จากอันตรายที่มากมายของกาแล็กซี่แห่งนี้ ส่วนลัทธิศาสนาอื่นๆที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็มีหลักคำสอนหรือแนวทางที่แตกต่างกัน จนในครั้งหนึ่ง คู่แข่งของลัทธินี้อย่าง Confederation of Light ได้ถูกลัทธินี้เข้าข่มเหง และส่วนใหญ่ก็ถูกทำลายไป ในช่วงสงครามแห่งศรัทธาครั้งที่ 1 หรือ The First of the Wars of Faith ที่เกิดขึ้นโดย Adeptus Ministorum และไม่กี่ศตวรรษต่อมาในช่วงกลางศตวรรษที่ 32 Ecclesiarch Veneris ที่ 2 ผู้นำของลัทธิแห่งนี้ในช่วงเวลานั้น ก็ได้ขึ้นมานั่งในตำแหน่ง High Lord of Terra ชั่วคราว และหลังจากนั้น 300 ปี ที่นั่งนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งอย่างถาวร อำนาจทางการเมืองขององค์กร Adeptus Ministorum ยังคงเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาได้ครอบงำจิตใจและความเชื่อของพลเมืองในจักรวรรดิ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนานั้น จะถูกประกาศว่าเป็นผู้ที่ไร้ความเชื่อ และเป็นพวกนอกรีต พวกเขาเหล่านี้จะถูกเนรเทศ และในบางครั้ง พวกเขาก็ถูกประหารชีวิตเสียด้วยซ้ำ จักรวรรดิอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ ได้เริ่มมีการสร้างอาสนวิหารต่างๆ มากมาย และเริ่มมีการเดินทางเพื่อแสวงบุญกันเกิดขึ้น และเมื่อวันเวลาได้ผ่านพ้นไปยาวนานมากยิ่งขึ้น โลกบางแห่งได้กลายเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจของศาสนา ดาวเคราะห์ทั้งดวงต่างอุทิศให้แก่ลัทธิ และถูกปกครองโดย Adeptus Ministorum โดยตรง และจะมีพระคาร์ดินัลประทับอยู่ที่นั่น ดาวเคราะห์เหล่านี้จึงรู้จักกันในอีกชื่อว่า Cardinal Worlds จนมาถึงช่วงท้ายๆของศตวรรษที่ 33 โลกของจักรวรรดิมนุษย์แทบทุกโลก จะได้รับการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม บางแห่งจะตกแต่งให้คล้ายราวกับเป็นอาสนวิหารทั้งดาว พวกเขากลายเป็นองค์กรที่มีเงินทุนมหาศาลมากมาย แต่กลับถูกใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายในการสร้างโบสถ์และอาสนวิหารเพิ่มเติม โดยให้มีความยิ่งใหญ่และอลังการมากกว่าอาคารตัวเดิม มีการให้ทุนแก่สงครามแห่งศรัทธามากมาย แต่ไม่ใช่เพื่อจุดมุ่งหมายในการช่วยเหลือชีวิตของมนุษยชาติ แต่เพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองและความมั่งคั่งของสำนักสงฆ์ จนกระทั่งในปีศตวรรษที่ 36 ยุคที่ถูกเรียกว่า Age of Apostasy มันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ก่อให้เกิดความไม่มั่นคงต่อจักรวรรดิมนุษย์มากที่สุด หากนับช่วงเวลาหลังจากยุคสงคราม Horus Heresy ยุคนี้เป็นสงครามภายในระหว่างฝ่ายศาสนา ที่ถูกนำโดยทรราชโกชแวนไดผู้ที่พยายามยึดครองอำนาจของอิมพีเรียมไปของตนเอง กับฝ่ายบริหารของจักรวรรดิเพื่อยึดว่าใครจะมีอำนาจเหนืออิมพีเรียมทั้งมวล จนในที่สุดสงครามก็ได้สิ้นสุดลง ด้วยการปฏิรูปลัทธิ Confederation of Light ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยเซบาสเตียนทอร์ผู้นำของลัทธิ Confederation of Light ในช่วงเวลานั้น ซึ่งอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น ลัทธินี้เป็นหนึ่งในลัทธิของจักรวรรดิที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับตัวองค์กร Ecclesiarchy มาโดยตลอด เขาได้ขึ้นมาปฏิรูปองค์กร Ecclesiarchy ใหม่อีกครั้ง นอกเหนือจากนี้ตัวองค์กร Inquisition ก็ยังได้สร้าง Ordo Hereticus ขึ้นมา เพื่อเอาไว้ใช้ควบคุมศัตรูของ Imperium ที่แฝงตัวอยู่ภายในโครงสร้างองค์กรของจักรวรรดิแห่งนี้ และก่อตั้งองค์กร Adepta Sororitas เพื่อทำหน้าที่เป็นกองกำลังทหารชุดใหม่ของ Ecclesiarchy และเป็น Chamber Militant ของ Ordo Hereticus ซึ่งในช่วงนี้เองจะเป็นช่วงที่ก่อเกิดแนวทางศาสนาศาสตร์ขึ้นมาใหม่ของตัวองค์กร Ecclesiarchy และจะถูกใช้มาจบจนปัจจุบัน ซึ่งมีพื้นฐานมาจากลัทธิ Confederation of Light พวกเขาหันเหแนวทางออกจากการสะสมความมั่งคั่งและอำนาจ และมาเน้นย้ำถึงสุขภาพทางจิตวิญญาณภายในของผู้นับถือ และหลักคำสอนถึงความเห็นอกเห็นใจ และการเสียสละตนเองเพื่อองค์จักรพรรดิ และถึงแม้ว่าตัวองค์กร Ecclesiarchy จะได้รับการปฏิรูปครั้งใหญ่มาหนึ่งครั้ง ภายหลังจากสิ้นสุดยุค Age of Apostasy แต่พวกเขาก็ยังคงมีอำนาจเป็นอย่างมาก ในฐานะของสถาบันการเมืองใน Imperium แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็ไม่ได้ครอบงำ Imperium ในแบบเดียวกับในอดีต และมีเพียงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในหมู่ Senatorum Imperialis หรือในอีกชื่อหนึ่งของเหล่า High Lords of Terra ชีวิตของผู้ศรัทธา องค์จักรพรรดิมีผลกระทบเชิงลึกซึ้งอย่างยิ่งต่อผู้คนในจักรวรรดิ พวกเขาถูกสอนว่าพระองค์อยู่ในทุกหนแห่ง และส่วนหนึ่งของชีวิตพลเรือนในจักรวรรดิจะต้องทำการถวายเกียรติแด่องค์จักรพรรดิ ซึ่งบ่อยครั้งที่พวกเขาจะทำกันเป็นประจำทุกวัน เมื่อต้องการถึงความคุ้มครองในชีวิต อย่างไรก็ตาม วิธีการที่พวกเขาถวายเกียรติให้แก่พระองค์นั้น จะมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่า พวกเขาอาศัยอยู่ที่ใด และเลือกที่จะมององค์จักรพรรดิในรูปแบบใด ยกตัวอย่างเช่น ในโลกของเอคเรจเหล่านักบวชจะสั่งสอนผู้คนว่า องค์จักรพรรดิคือราชันแห่งท้องนภา เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงมักจะหลีกเลี่ยงการมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหากไม่จำเป็น เพราะเกรงว่าพวกเขาอาจจะทำให้พระองค์โกรธเคืองได้ และในแต่ละหมู่บ้านในดวงดาวนี้ มักจะทำโคมลอย เพื่อถวายเกียรติและสวดมนต์ให้แก่พระองค์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ไม่ว่าคำสอนของโลกแต่ละใบจะเป็นอย่างไรก็ตาม ประชากรของโลกนั้นๆ มักจะทำการสวดภาวนาถึงพระองค์ก่อนทำงานโดยเสมอ ซึ่งอาจจะรวมถึงช่วงเวลาก่อนรับประทานอาหาร และก่อนเลิกงาน พวกเขาจะกล่าวขอบคุณพระองค์ ที่ทำให้พวกเขามีในสิ่งที่พวกเขามี และอาจจะอธิษฐานต่อพระองค์สำหรับสิ่งที่พวกเขาปรารถนาด้วยเช่นเดียวกัน พลเมืองส่วนใหญ่ของ Imperium ไม่ได้มีการศึกษาที่ดี พวกเขาถูกสั่งสอนเฉพาะสิ่งที่พวกเขาต้องรู้เท่านั้น โดยเฉพาะสิ่งที่พวกเขาต้องใช้ในการทำงาน นอกเหนือจากความรู้เหล่านี้แล้ว พวกเขาจะเปิดรับและเชื่อฟังคำสอนขององค์กรทางศาสนาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาจะได้รับรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกบ้านเกิดของตนเอง จะได้รับรู้ผ่านคำสอนขององค์กรทางศาสนาแต่เพียงเท่านั้น โดยพวกเขาเชื่ออย่างสุดใจว่า หากพวกเขาไม่สวดภาวนาถึงองค์จักรพรรดิตามคำแนะนำของเหล่านักบวชที่สั่งสอน จิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกกลืนกิน และอาจถูกนำไปประกอบพิธีกรรมบูชาได้ ดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะรอดพ้น คือการตั้งมั่นสวดมนต์ต่อองค์จักรพรรดิในทุกๆวัน จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ดังการหายใจเข้าออกตลอดเวลา ที่ถึงแม้เราจะทำมันทุกวัน แต่เราก็แทบไม่ได้ตั้งคำถาม หรือขัดขืนต่อการกระทำนี้เลยแม้แต่น้อย พวกเขาเชื่อมั่นในศรัทธาของพวกเขา ในการปฏิบัติตามคำสอนจากเหล่านักบวช โดยปราศจากการตั้งคำถามใดๆทั้งสิ้น แต่ก็จะมีคนส่วนน้อยมากๆ ที่ไม่ได้เชื่อคำสอนอะไรเหล่านี้เลย ซึ่งพวกเขาเหล่านี้อาจจะถูกเรียกว่าผู้ที่หลงทาง มักเลือกที่จะมององค์จักรพรรดิในฐานะของนายเหนือหัวที่อยู่ห่างไกลจากตนเอง ซึ่งห่างไกลมากๆ จนพวกเขาไม่อาจรับรู้ความเป็นไปของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงมักดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมและจริยธรรมของตนเอง แต่ว่าหากคนกลุ่มนี้ถูกชักจูง ผ่านบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามารบกวนจิตใจ พวกเขาก็อาจจะแปรพักไปอีกฝั่งได้เช่นกัน จึงต้องมีองค์กรที่พวกเรารู้จักกันดี อย่างองค์กร Inquisition ที่คอยตรวจสอบและตรวจตาสิ่งแปลกปลอมอยู่เสมอ และตอบแทนกลุ่มคนเหล่านั้นด้วยกระสุนปืนและความตาย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลก 40K คลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเรื่องเล่าโลกอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถดู playlist ที่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลย สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ย ก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบุย